เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอช่างแกะวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับ พอดีทำอันนี้นะครับทำประกอบ ซามูไรล้านนานะครับซามูไรล้านนาออกมา5เล่มนะครับนะ วันนี้ ซามูไรล้านนานะครับ อันนี้ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับนะ แล้วก็ ไม่มีเวลาประกอบไงครับนะ ทีนี้ว่าวันนี้มาประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว5เล่มนะครับนะมี ไอ เป็นซามูไรแบบ ล้านนานะครับนะไม่ใช่ซามูไรแบบจีนแบบญี่ปุ่นนะครับนะก็เป็นซามูไรที่ใช้งานจริงได้นะครับ อันนี้นะ เป็น เหล็กแหนบรถจิ๊บนะฮะแหนบรถจิ๊บวิลลี่นะครับ อันนี้นะแหนบรถจิ๊บวิลลี่นะครับ แล้วก็ ฝักนี่จะเป็นไม้สักนะครับ ไม้สักทองนะครับนะ ด้ามนี่จะเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ พันด้วยหวายนะครับนะ พันด้วยหวายเหมือนดาบเมืองนั่นแหละครับนะ ดาบเมืองทุกเล่มก็เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ไม้ไผ่อื่นไม่ได้นะครับนะ ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งนี่เขาจะไม่เอามาทำกันนะครับ มันจะหักนะครับ เวลาฟันเนี่ยมันจะชอบหักนะครับนะ ถ้าดาบเมืองเนี่ย ดาบล้านนาเนี่ย ด้ามมันจะด้ามนี่ข้างในเนี่ยนะครับ ใต้หวายนี่นะฮะก็จะเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ไม้ไผ่ตันนะครับนะ ก็จะเป็นตั้งแต่โบราณมาแล้วครับนะ ก็อยู่อายุการใช้งานก็ว่ากันเป็นร้อยร้อยปีนะครับนะ ก็อยู่เงี้ยครับนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองนะครับ ซื้อบะนะครับนะ ซื้อบะเป็นทองเหลืองนะครับนะ แล้วเกี่ยวเนี่ยครับ คอเนี่ย คอนี่ก็เป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้นะคอเป็นทองเหลือง แต่ไม่มีทามากินะครับ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นซามูไรแบบล้านนานะครับนะ ไม่มีทามากินะครับ ไม่ใช่ ซามูไรญี่ปุ่นนะครับนะ ก็เลยไม่ใส่นะครับ ก็เอาแบบนี้นะครับ มันเมืองดีนะครับนะ ก็เป็นซามูไรแหนบรถจิ๊บนะครับ ผมเคยทำออกมาหลายเวอร์ชั่นแล้วนี่นะ ก็ ปลายก็ไม่เหมือนดาบซามูไรญี่ปุ่นนะครับ อันนี้นะ ซามูไรเหมือนกับปลายนี่แหละครับ เหมือนกับปลาย ปลายดาบ เมืองเนี่ยนะครับนะเขาเรียกปลายวายนะครับอันนี้นะ วายไก่นะครับปลายวายไก่นะครับนะ ก็ความหนาก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับประมาณ4มิลนะครับ 3-4 มิลนะครับเพราะว่าแหนบรถจิ๊บเนี่ยมันบางอยู่แล้วครับนะธรรมชาติมันก็เป็นแหนบบางอยู่แล้วแต่ว่าความแข็งความทนทานเนี่ย เป็นเลิศนะครับนะ พอๆกับแหนบรถเบนซ์เลยล่ะนะของยุโรปนะครับ แหนบจิ๊บนี่เป็นจิ๊บสมัยสงครามโลกนะครับนะ จิ๊บวิลลี่นะครับนะจิ๊บของอเมริกานะครับนะ เอาเขาเป็นขยะสงครามนะครับ <laughs> ขยะสงครามจาก US Army นะครับข้ามมาจากฝั่งลาวนะครับเป็นเศษเหล็กนะครับเขาลื้อมาขายนะครับนะ ก็ไปเลือกซื้อมาครับมาตีมีดตีดาบเนี่ยดีมากครับนะแบบรถจิ๊บโบราณนะครับนะ ก็ขายไม่แพงนะครับอันนี้ก็ขายเท่าเดิมนะครับ รุ่นพี่ๆมันเนี่ย 3-4 รุ่นคราวแล้วนี่ก็ขาย 2,000 แค่นั้นแหละนะ อันนี้ก็จะขายไม่เกินนั้นแหละครับนะ ก็เป็น ช่วยชาวบ้านคนแก่คนเฒ่าให้มีงานทำนะครับไม่ได้เอากำไรมากมายอะไรนะครับได้ค่าแรงมาแบ่งกันใช้กันกินนะครับนะ ก็เป็นแบบว่าฝีมือระดับชาวบ้านนะครับนะใช้มือล้วนๆนะครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ออกมาผมให้ตีออกมาแบบธรรมชาตินะครับนะทิ้งผิวไฟนะครับนะทิ้งผิวไฟนะครับนะ พวกนี้ผมก็มาประกอบเองนะครับพวกทองหลงทองเหลืองนี่ก็เอามาประกอบเองนะครับนะ ก็ใช้ได้นะครับนะเหมือนกับดาบกะเหลี่ยงปาปากยอนะครับนะ อันนั้นก็มีนะครับผมกำลังทำออกมานะ กำลังพันเชือกพันอะไรอยู่นี่มีอีกประมาณสัก 7-8 เล่มนะครับประดาบกะเหลี่ยงปาปากยอนะครับมีอยู่สั่งมาได้ และ <coughs> อันนี้ก็มี อันนี้เป็นแนวซามูไรนะครับนะแบบซามูไรอันนั้นเป็นแนวดาบล้านานะครับนะก็ชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้มีขายอยู่นะครับนะ อาจจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับอันนี้นะครับก็จะเอาแบบอื่นมา ทำออกมาขายบ้างนะครับนะอันนี้ก็ออกมาหลายเวอร์ชั่นแล้วนะครับ อาจจะเป็น ชุดสุดท้ายก็ได้นะครับพี่ๆที่ เคยถามมานะครับเคยสั่งจองไว้ก็รีบหน่อยนะครับอันนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ5เล่มแค่นั้นละนะไม่มีแล้วนะครับนะ มีอยู่5เล่มนะแค่นั้นแหละครับ ก็ ไม่มีอีกแล้วครับก็สั่งมาได้ครับเนี่ยอะไรก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ไม่เนี่ยครับที่ว่าอุปกรณ์มันก็เหลืออยู่ไม่มากนะครับนะ สต็อกก็มีอยู่เหลืออีก3เล่มเนี่ยครับนะเนี่ยเป็นทองเหลืองอย่างนี้ครับนะ เนี่ยเหลืออีก3อันนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีใบดาบนะครับนะ ก็ รีบสั่งมาได้นะครับอันละ 2,000 แค่นั้นนะครับนะ หมดนี่ก็ จะมีอีก3เล่มแต่ว่า เมื่อไหร่ไม่รู้นะจะออกมานะครับอันนี้นะ ก็หมดอุปกรณ์หมดละครับก็จะทำเป็นเวอร์ชั่นอื่นออกมานะครับนะ ก็ อันนี้เอาไปใช้งานได้ครับไม่ต้องเสียดายครับฟันลุยเลย เอาไปสวนไปไร่นา พาไปสวนนะครับนะไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ พกไปได้นะครับเป็นอาวุธก็ได้ครับติดรถติดลาไปไหนมาไหนได้นะครับนะ ชักออกมาก็ ถ้าไม่วิ่งก็ ไม่รู้จะว่าไงนะครับอันนี้ควงใส่เลย
ใบยาวเท่าไหร่ครับ
ใบยาวนี่19 นิ้วหรือว่าเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้ตีออกมาเท่าไหร่มัน20 นิ้วมั่งเนี่ย นะ โอ้เกือบ 21 นิ้วนะครับนะ52 เซนครึ่งนะครับนะ ตีว่าประมาณเนี่ยครับ 20.8 นะครับตีว่า21ก็แล้วกันนะ เท่ากับดาบเมืองผมนะครับนะ อันนี้ยาวปกติ ทุกรุ่นอื่นๆเนี่ยมันได้แค่19 นิ้วไงครับอันนี้นะ แต่ว่าอันนี้นี่มันได้อันนี้21เลยนี่21เลย21 นิ้วไม่เชื่อลองดูนะฮะ เนี่ยครับ21 นิ้วนะครับ21 นิ้วเป๊ะๆเลย <laughs> อันนี้ได้เท่าดาบนี่เลยครับเท่าดาบ มาตรฐานเลยล่ะ21 นิ้ว21 23 19 นิ้วเนี่ยครับนะเป็นดาบที่ว่าใช้งานกันเอาวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับมีอยู่5เล่มนะครับนะ5เล่มเนี่ยครับ5เล่ม เดี๋ยวก็หมดละครับนะรีบๆหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ วันนี้ขออำลาก่อนนะครับขอกดติดตามหน่อยนะครับ ไลน์ช่างแก่ก็ 0863780810 นะครับ โทรศัพท์ก็ 0899547220 นะครับโทรมาเลยนะครับ ถึง5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มมันนอนแล้วครับผมดึกกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ เวียนหัวครับ <laughs> มึนหัวครับผมก็ต้องหลับแค่นี้ละวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ